ฮัลโหล ไปค่ะ
เอ้า ไม่บรรยายต่อ
อุ้ยเดินทางตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่สายเอเชียนะคะ เราเดินทางมาตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่แรกกันนะ เป็นที่
มีหน้าเป็นตาชัดเลย
พระแกะพระเก๊คนเก๊นะคะเนี่ยคนนี้พระเก๊คนเก๊นะคะมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกินข้าวมื้อกลางวันกันนะคะ ที่ไพบูลย์ไก่ย่าง
ไพบูลย์ลูกหนึ่ง
เพื่อน มีมีเพื่อนร่วมเดินทาง
มีเพื่อนร่วมทริปเป็นคุณพ่อคุณพ่อตรีนะคะใช่ นี่
คุณแม่
แล้วก็เป็นเรานะคะและอันนี้เป็นแม่ แม่นะคะ นี่ อันนี้พระเก๊คนเก๊นะคะคอนเซ็ปต์เขา สนใจซื้อพระได้ค่ะพระเก๊สนใจซื้อได้ค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้เลยนะคะติดต่อได้ อาร์มวัดหลวง ไม่มีเก๊ไม่มีที่แบบว่าของแท้นะคะ มีแต่ของเก๊
อยากได้ต้องดูเอง
ไปไพบูลย์ไก่ย่างที่แรก ไก่ย่างอร่อยมากนะคะ ของเด็ดแกงคั่วหอยขมอันนี้คืออร่อยมากนะ
ว่านั่น
เอ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันร้านไก่ย่าง บ๊ายบาย ไม่ใช่
ไพบูลย์ไก่ย่างอยู่สิงห์บุรี
ผงชาวลิต
ชาวลิตก็ชาวลิตเหมือนกันนิยมชาวลิต
นะคะ
วันนี้มีที่จอดรถค่ะ
โอ้โหคนเยอะเอาแสดงว่าวันนั้นคนเยอะคนนี้เหรอ
วันนั้นมันมีงานแต่ง ไม่มีงานแต่ง
อ๋อ
อ๋อค่ะกุนเชียง กุนเชียงหมูปลา ของฝาก ของฝากเพียบเลย นี่มีหนังปลาแซลมอนด้วย
เอาเอาเป็นหวานน้อย
หวานน้อย
โอเคครับผมเดี๋ยวรอ
ลำไย ลำไยสดหนึ่งแล้วก็ยำไยใบเตยหนึ่งเนาะแล้วเครื่องดื่มนะครับจะรับเป็นน้ำอะไรก่อนครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่อย่างไรนะ น้ำปูไข่ปลาช่อนหนึ่งหม้อหมูกรอบจิ้มแจ่วแล้วก็ตำปูพริกหนึ่งเม็ดครับผม
นี่คือรายการของเรา
มีสี่อย่าง สี่เออ
ครับรับอะไรเพิ่มไหมครับผม
กี่อย่างนะเมื่อกี้กี่อย่างห้าอย่าง
จำไม่ได้
นั่งโซนเนี้ย อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โห
อ๋อนั่งอ๋อ <laughs> ลูกค้าเราก็เยอะด้วย ครับที่มาวันนั้นนะครับน่าจะจำได้อยู่มั้งครับผม
เออ เนี่ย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 ลูกสาวก็มาด้วยแต่อันนี้ไม่ได้มาป้าไม่ได้มา
แล้ววันนี้
หัวพุงไข่เนี่ยชอบอ๋อหัวพุงไก่ปลาช่อนเงี้ยเหรอ
ไม่มีเนื้อเลย
ไม่ตับปลาร้า
อืม
เฮ้ยได้เนื้อพอแล้วได้เนื้อพอแล้ว เนื้อเนื้อพอแล้วเนื้อพอแล้ว
นี่ต้มตำปลาร้า ไก่ย่าง แกงหอย ผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> เหลือแขนยาว ควานแล้วควานแล้วควาน
ดูมีเนื้อไหม ปรากฏ
สมัยก่อนเขาต้องบอกว่าเอาผ้าขาวม้าไหม
เออปลาขาวม้า
ลงไปดำไหมลงไปดำ
คล้ายๆทิวลิปเลยอ่ะ พรุ่งนี้รวย ใช้บริการ พีที ไหน เราก็ไม่เคยกินนะ ร้านกาแฟพันธุ์ไทย
เห็นกล้วยปิ้งน่ากินแต่เรามากิน
เห็นมันมีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่
จบระเข้ป่ะ
ขณะนี้เราเปลี่ยน
จระเข้เต็มเลย
ผู้ผู้นำทาง
เลยเนี่ยเนี่ย
ชอบมากเลยพวงมาลัยถูกใจ ใส่ปลาตะเพียนมาให้ตวงด้วยยี่สิบบาทเอง
ก็ซื้อตรงชัยนาท ก็ซื้อตรงชัยนาทค่ะ
อ๋อตรงชัยนาท พระราชวังจันทร์ ข้ามแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำอะไรนะ
เป็นน้ำน่านครับ
แม่น้ำน่าน
ตรงนี้ออกหมดแล้วแต่ก่อนไม่มีเดินแพ
นี่ถึงแล้ววัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
แต่ก่อนมันมีแพอยู่หน้าวัด
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาถึงวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหาร หรือ ชาวพิษณุโลก เรียกว่าวัดใหญ่นะคะ มาถึงแล้วขอเล่า เรื่อง ประวัติของ พระพุทธชินราชสักเล็กน้อยนะคะ เอาเท่าที่พอ เคยอ่าน ใน Google นั่นแหละ เขาบอกว่าจริงๆพระพุทธชินราชเนี่ยนะเกือบ ถูกอัญเชิญองค์จริงเนี่ย เกือบถูกอัญเชิญลงไปอยู่ เป็นพระประธานในวัดเบญจมบพิตรแล้วแหละ แต่ เนื่องจากพระพุทธชินราชสร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย แล้วก็สร้างพร้อมมากันทั้งหมดสามองค์ มีพระพุทธชินสี แล้วก็พระศรีศาสดาเนี่ยสร้างพร้อมกันเลย สร้างที่ ที่นี่แหละ แล้ว พอดีเขาบอกว่า พระพุทธชินสี พระพุทธชินเอ่อพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา เอ่อรัชกาล ไม่ใช่รัชกาลที่สี่หรอกแต่เหมือนมีถูกถูกนำเข้าไปใน พระนครหรือกรุงเทพสมัยเนี้ย ได้อัญเชิญไป ประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารในปัจจุบันค่ะ แล้วเขาบอกว่าทำให้ ชาวเมืองสองแควหรือพิษณุโลกเนี่ย เศร้า โศกร้องไห้ฝนก็ไม่ตก ไปสามปีอะ แล้ว รัชกาลที่ห้าก็เลยบอกว่า ไม่ดีกว่าเพราะว่า ไม่อยากให้ ประชาชนเศร้าอีกครั้งหนึ่งก็เลยมีการสร้างองค์จำลองพระพุทธชินราช ไปเป็นพระประธานที่วัดเบญจมบพิตร จนถึงทุกวันนี้นะ แล้วก็ตอนที่ เขาสร้าง พระสามองค์พร้อมกันเนี่ยเหมือนพระพี่น้องเขาก็อยู่ใกล้กันอยู่ใน ในวัดมหาธาตุด้วยกันเพียงแต่อยู่คนละวิหาร มันก็มี มีทองเหลือ เขาก็เลย เอาทองที่เหลืออยู่เนี่ย มาสร้าง องค์พระอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในวิหารน้อยหน้าวิหารใหญ่ เวลาเราไปเราจะเห็น ว่ามีวิหารของพระเหลือ อันนั้นคือเป็นผล ที่ทองเหลือจากสร้าง พระสามองค์มา นี่ไงเนี่ยเนี่ยองค์ตรงนี้ค่ะที่ที่เรียก อันเนี้ยค่ะที่เรียกพระเหลือ อยู่อยู่ระหว่างต้น ต้นโพสองต้น ประดิษฐานไว้ตรงนี้ ตรงนี้มีต้นโพสามต้นเขาเรียก โพสามเศร้าค่ะ
เจ้าสัวเหลือกินเหลือใช้
ตามตำนานที่อ่านมานะคะ ทุกคนมานมัสการ อย่าลืมมาแวะอ่านตามป้ายดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เป็นแหล่งน้ำของนกพิราบขณะนี้เราก็นำท่านมาสู่โรงแรม
ที่จอดรถด้านหลังโรงแรม
ภูทองแล้
ด้านหลัง
ว เรามาเช็คอินไว้ก่อน โอ้ มีชาด้วยนะ คนสวยคนจอง แต้มแต้มแต้มห้องละหกร้อย
ชั้นไหน
ค่ะ แล้วก็ลิฟต์
สาม แล้ว
ใช่แต่ว่าจอดรถข้างหลังได้
เอาของลงอาหารเป็นแบบไหน
ทุกอย่างมีเขาบอกอร่อยมากร้านนี้
ทุกอย่างมีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูว่ามีเปล่าเดี๋ยวไปดู
ไป เช็คอินกันมาแล้ว ได้ห้องกันมาแล้ว ไป อ้าว ออกมาก็เจอห้องกันเลย
โอเค
นี่นี่นี่เข้ามาแล้ว ห้องราคาหกร้อยบาทรวมอาหารเช้า อยู่ตรงข้ามข้ามกับไอ้โรงภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่เก้าตอนนี้กำลังหาร้านอาหารหลังจากเช็คอินแล้ว
เขาบอกอร่อยอ่าอร่อย
เป็น ชื่อร้านชื่ออะไรนะ
เจ๊โชค
ฮะ
เจ๊โชค
เจ๊โชค ขับแบบไม่คิดชีวิตและหิว
ไม่รู้อ่ะ
ถึงแล้วจ้า ร้านเจ๊โชค เราจะมากินอาหารเย็นกัน ปรากฏว่าโต๊ะเต็ม ต้องนั่งรอคิว อันนี้นึกว่าของเราปรากฏว่ามีกวนอื่นเข้ามาก่อน
ไม่ฟัง
ติวเข้มว่าจะกินเมนูอะไรดี คนแน่นไม่มีโต๊ะให้รอคิวไปก่อน นี่ภายในร้าน ยังไม่ได้สั่งก็มี มื้อเย็นอันนี้แกงป่าอะไรจ๊ะ
แกงป่าปลา
ปรากฏ
คัง
ปรากฏแล้วปลาคางเอาปรากฏคังอะไร
ปลา
คนละตัว
เด็กๆให้คะแนนอาหารมื้อนี้หน่อย
เต็มสิบเต็ม
คะแนนสิบให้เท่าไหร่ลูก
ให้พัน
ให้พัน โอ้เจ้าของร้านดีใจแย่เลย
ไม่ให้คะแนน
มือ
อร่อยจริงไม่ผิดหวังร้านนี้
ยำสามเห็ดจ้า
เนื้อปลา แล้วเรายังมีอีกเรามีสี่สิบ แปดเรามีสี่สิบแปด
มันกิน
ผัดฉ่า
ผัดฉาบลูกชิ้นปลากาย
ผัดชาปลา
ปลากายของกิน
ปลาน้ำเงินชูชี
ปลาน้ำเงินนี่ปลาคล้ายๆคล้ายๆปลา
ปลาที่นี่เหรอ เนื้ออ่อนคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนปลาที่นี่
อ๋อปลา
ตระกูลเดียวกับปลาเนื้ออ่อนตระกูลเดียวกัน
เป็นปลาน้ำจืด
ดูสิโต๊ะนี้มีแต่อาหารเผ็ดทั้งนั้น
หอมมากหอมมาก
มีไอ้นึ่งซีอิ๊วอย่างเดียว ปลาท่องโกตีลังกา น้ำเต้าหู้ ธรรมดาเจ็ดบาททรงเครื่องสิบบาท อยู่ใกล้โรงแรมอู่ทองที่เรามาพักเลย ใช่ก็อันนี้แหละที่พี่ว่า
มีน้ำเต้าหู้ด้วยกินไหม
ไม่กินแล้วอิ่ม ไปค่ะทุกคนไปนอนกันดีกว่า คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาชมและเที่ยวด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ค่ะ